โอเคค่ะทุกคนทีนี้เราจะหาทางออกกันนะคะว่านามิกับหมาม้าเนี่ยจะออกจาก อพาร์ตเมนต์นี้ได้หรือเปล่า ต่อไปยิ่งจะน่ากลัวยิ่งกว่าเดิมนะคะไม่มาดูกันนะคะว่านามิจะผ่านไหม มาดูกันนะคะว่าน้องจะผ่านไหม แค่เสียงก็น่ากลัวแล้ว ไป
เอ้า
เราติดอยู่ในลิฟต์ไงแต่ว่าตอนนี้ลิฟต์ทำงานแล้วเฮ้ยลิฟต์เปิดแล้ว มีลิฟต์เปิดแล้ว
อุ้ย
อ้าว เข้ามาในห้องเหรอเขาบอกว่าอะไรเนี่ย หยิบขวดนมให้น้อง
โอ้เต้นให้ฟังด้วย เต้นให้ฟังด้วย น่ารักเนาะ
น่ารักจังเลยตอนนี้น่ารักนะแต่อย่ากลายร่างนะ <laughs> ห้ามกลายร่างนะเธอ
เจอกุญแจแล้วไปดีกว่า ไปหากุญแจกุญแจน่ารัก
อ้าว อุ้ย โอ้ยตกใจนึกว่างู เอ้าเขาบอกว่าให้หยิบขวดนมให้น้องอ่ะไม่หยิบอ่ะ เอ้ยอะไรอะไรมีอะไร <laughs> อะไรมีหมามากลัว
โอ้ให้น้อง
เขาอยากกินนม
แม่อยากกินนมเขาบอกว่าเขาจะไปนอน
ใช่
เอาไปทิ้ง อู้
โอ้ย โอ้ยอะไร อะไรเมื่อกี้เป็นอะไรเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เอ้าเปิดไม่ได้
เฮ้ยอะไร นามิจะพาน้องไปข้างนอกเหรอ
นี่นี่
อุ้ยตกใจอุ้ยเมื่อกี้หน้าเข้าใกล้มาก ดูดิ
<laughs>
เมีย
โอ้ไม่ต้องเอาไม่ต้องหาน้องทิ้งหรอก
ไหนห้องนอนน้องอยู่ไหน
นี่ไง
อ๋อเว้ยบนข้างบนน่ะมีข้างบนน่ะ อุ้ยออกเปิดออกหนีหนีเหรอพาน้องออกไป
นั่น นั่น
อ้าวทำไมกลับมาที่เดิมอ่ะ
น้องแวบมาได้
อ๋อน้องวาร์ปมาได้นะหายตัวได้
เอาไปทิ้ง
<laughs>
อุ้ย <laughs> เฉินเลย
โอ้ตูดไหมเลยเมื่อกี้
<laughs> ยิ้มเลยค่ะ
โอ้โหสมกับที่น้องเป็นปีศาจนะคะ
ทิ้งน้องไว้ตรงนั้นแหละ อุ้ย
สภาพ
สภาพมึงค่ะ ใช่เลย
เราจะได้นอนไหมเนี่ยวันนี้
ใช่
<laughs> อยู่ดีๆห้ามหายตัว
ไป
เอาไป
แล้วก็อุ้ย
เอ้า
กลับมาอีกแล้ว
กลับมาอีกแล้ว เหนื่อยแล้วนะ เฮ้ยมันเขี้ยวอ่ะกลับไป <laughs> มันเขี้ยวจริงๆเลย
ไอ้คิดจะตูน
อีกรอบนึงอีกรอบนึง ไม่อยากนอนนักสักที เอาไปไหนอะ เอาอีกรอบนึง
ไอ้เอาไปนอนไป
ไปนอนได้แล้ว
ไปนอนไปนอน นายชิมเลย
มันเคี้ยวตอนกายล่างเนี่ย
ขึ้นก่อนค่ะ
เอาแบบตกใจเลย
ไป ไปนอน โอ้โหวิธีชุด
อย่าวาร์ปมาอีกนะอย่าหายตัวมาอีกนะ
แวบมาอีกนะแวบมา บุย เนี่ย
เฮ้ย
ตรงนั้นแต่ทีวี
ทำไมน้องไปนั่งบนทีวีอ่ะ เขาบอกว่าอะไรเนี่ยคุณน้องจะสะกดจิตเราเหรอ
อุ้ยอุ้ย เขาบอกว่าอย่าให้ตาเราอะโดนทีวี
ห้ามดูทีวี
ใช่
ให้ข้ามทีวีไปเลย โอเค
มันจะข้าม
ไปนะอุ๊ย อย่าดูอย่าดูอย่าเอ้ย เอ้ยตรงนี้กลัว เอ้ย
ขาดมันนะ
ห้ามดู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 ทีวีนะคะเดี๋ยวน้องอยากจะสะกดจิตเรา ไม่ให้เราออกจากที่นี่เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้
โอ๊ยจะออกยังไงเนี่ยติดแล้วครับเนี่ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย อย่าหลบ หลบสิวะโอ๊ย
น่ากลัว
เอา
เฮ้ย มาที่เดิมมิ
ไป
เดี๋ยวหาทางออกแล้วมาที่เดิมนั่น
เอา โอ๊ย ว่ะ
เอาจนได้
เอาเถอะเมื่อกี้หนูเห็นน้องเมื่อกี้หนูเห็นน้องค่ะ
ลองใหม่ จริงเหรอ
จริง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นี่น้อง
เจ๊
มึงอย่าลบจบ
เราต้องเอ้ยเราต้องมองต่ำมองต่ำไว้มองต่ำไว้เอ้ยเอ้ย
ใช่ โอ๊ยมึงหลบแล้ว
ลบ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 เอ้ยได้แล้วได้แล้วอย่ามอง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 เอ้ย โอ้
เอาออกไม่ได้
เฮ้ยอะไรออกไม่ได้นะ ตรงประตูไหนประตูไหนเออชุบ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 เอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้โหสุดยอดมากนามิเก่งมาก โอ้ย
อุ้ย
เอ้ย
ตกใจหมดเลยหน้า อุ้ย
โอ้ยหน้าน้องเป็นทีวีอีกแล้ว
เขาบอก
เฮ้ยอย่ามองอย่ามองน้องใช่ไหม
ใช่
ห้ามมองน้องใช่ไหม โอเค เฮ้ยอย่าเสียงอย่าหลอกเสียงอย่าหลอก
อุ้ย
นั่นไง กายร่างอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไปอีกแล้ว
เขาบอกว่าอะไรเนี่ย
ไม่กล้าไป
พาน้องไปนอนอีกครั้ง เขาเป็นคนที่เหนื่อย เขาเป็นคนที่เหนื่อยมากอุ้ยตกใจ โอ้ย อะไรวะเนี่ย
ไม่คิดตกใจ
เลือกบทหาทางออก อันนี้
แล้วก็ ทางออกนี่
ใช่ค่ะต้องหาทางออกเท่านั้น ไม่งั้นเราจะกลับไปที่เดิม
โอเค อย่าให้มาม่าอย่ากลัวนะ ถ้ามาม่ากลัว
โอเค มา ต่อไปเราจะเล่นกันนะคะ
เราจะไปผ่านในห้ามผ่านแล้วว่ามาม่าต้องพาหนูเล่นนะแต่ว่าเพราะว่าหนูจะทำภารกิจให้น้องทำตลกตลกตลก อุ้ย
อะไรอะ
ที่
พาน้อง
พาน้องไปนอนอีกครั้ง วินี่ตัวอีทำไมนะ
อ้าว
รถไปไหน
ทำไมอะ
ไม่ต้องกลับไปตรงนั้นไปเลย
อ๋อไปเลยใช่ไหมต้องไปหาน้องอะ
ใช่มันต้องไปหาน้องที่ไหนก็ไม่รู้
น้องอยู่ไหนอะ
เสียงมันเริ่มน่ากลัวแล้วนะ
ใช่ เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้ อุ้ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะมั้ง
โอเค
อุ้ยอะไร
อะไร
ซ้ายเอ้ยไม่ใช่ขวา
นี่เหรอ
อย่ามองอย่ามอง
อย่ามอง
อย่ามองอย่ามองอย่ามาระเบิด อย่ามองอย่ามองระเบิดแล้วมันระเบิดแล้วมันระเบิด ไม่ใช่ทางนี้
ทางไหน
ไปต่อไปต่อไปต่อ ใช่มองเห็น
ทำไมตรงไหน
เอามา อะไร
เกือบเสียงหลง โอเค ไปนอน
โอ้
ย ไป อะไรอีกอะ ทำไมอะ อะไรเนี่ยก้มหัวไว้
เขาบอก
เจ้าเขางอนอะไรเจ้าเขางอนเสียงลงอันหวยหนอะไรอะ
อะไร
ก้มหัวไว้อึ๊บอะไร อึ๊บทำไม
ไม่มีอะไรไปเลยไป
เปิดเลยใช่ไหมเปิดเลยใช่ไหม
เปิดเลย อู้เอา น้องมันอยู่ที่เดิม
แน่
ไม่ใช่ไปทางนั้น
ไปทางนี้เหรอ
ต่อไปต่อ
ก้มหัวไว้ก้มหัวไว้เหรอ ก้มหัวไว้เหรอ
ก้มหัวไว้
อ่ะ ฮึบ ก้มหัวไว้ก้มหัวไว้ทุกคน
อะไรตามอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่เราต้องก้มหัวไว้เหรอก้มหัวไว้
ก้มหัวไว้ เฮ้ยไปไปลบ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 
ไปนอ ไปนอน
ไอ้น้องอีกข้างไม่ใช่ไม่ต้องให้น้องนอนไปทางนี้ไปทางนี้ไม่ต้องให้น้องนอน
ทำไมอ่ะ
ทิ้งไปเลย
เอาทิ้งน้องทำไมอ่ะ อย่าทิ้งฉันไว้อยู่คนเดียว
ไปเลยไป เนี่ย ตามกระต่ายไปทางนี้ เฮ้ยเขาบอกว่า
อะไรอ่ะอย่าทิ้งน้องนามิให้หมามาทิ้งน้องอ่ะ
ไม่เป็นไรเพราะน้องเป็นปีศาจไม่ใช่หรอ
ใช่น้องเป็นปีศาจอะแต่ว่าเรา
อุ้ย
จะทำภารกิจไม่สำเร็จนะ
ไม่กล้าเลย ว่าจะตกใจขนาด อะไร ลงกลมตรงนี้
เฮ้ย
โอเค
เราต้องไปไหนอ่ะ เราต้องไปไหนต่อ
เยี่ย ม โอ้ยจ้า โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
มาม่ามันไม่วิ่งหนี
ใจจะขาด
ทำไมวะ
กดเพื่อตื่น เฮ้ยเราต้องตื่น โอ้โหเห็นไหมเมื่อกี้เราทิ้งน้องอ่ะเราต้องพาน้องไปนอน
ไม่ใช่ ห้ามเราหาน้องไปอีกกันแล้วน้องจะเกิดมาอีก
โอ้ ใช่เหรอแต่เราจะทำภารกิจไม่สำเร็จไง
ใช่ มาม่าห้ามมาม่าเจอน้องมาม่าต้องวิ่งหนี ต้องไปวิ่งหนีทางนั้น รีบวิ่งเลย กลิ่นทำไมกลิ่นมันเป็นแบบนี้วะ ทางนี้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  ไปทางมาม่าไปทางนั้นไป
เปิดประตูดิเปิดดิ เฮีย
เราต้องไปอีกครั้งเหรอ
นี่อย่ากัดเล่น
โอเคไม่ได้กัดสักหน่อยแค่ปาก
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปิดเปิดเปิด เปิดไปเร็วๆไปไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เอามาก้มก้มโอเค ไปก้มก้ม ไป
โอ้
นี่
หยิบอะไร
อุ้ย อุ้ยเร็วเลยนั่นน่ะนั่นน่ะ
อะไร
มาแล้วเนอะ
เรามี อะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่
อะไรโอ้ย
อะไร
โอ้ยโอ้ย
อะไรอะไร
โอ้ยอะไรนั่นไงตรงนั้นปะ ตรงนั้นปะ
มาม่าลองไปดูดิว่ามันเป็นยังไงบี
เล่นซ่อนหาฉันสิ
บี
หาอะไรเธอ
อุ้ย
นี่ไง
อยู่นี่เอง
ฉันเจอเธอแล้วแล้วฉันจะไปหาเธอได้ยังไง
ระวังนะระวังนะว่ามันมีอะไรหรือเปล่า
ว้าย
ทางนี้ทางนี้ไปไปไป มันยังไม่จบ
เชี่ยอะไร
อะไร แม่มาม่า มาม่า มาม่าตามลูกศร
อ๋อเราต้องตามเราต้องย้อนศรไงเมื่อกี้เราเมื่อกี้หมาตามลูกศรไง มาอยู่ด่านนี้ละโอเค
นี่
มันเปิดไม่ได้เนี่ย ใช่
วิ่งไปเลยเลยนะวิ่งไปเลย วิ่งไปเลย มาม่าห้ามตามลูกศรอีกนะ
โอเคโอเคได้ห้ามตามลูกศรใช่ไหม
ใช่ ตามลูกศรนะ
เปิดสิ
มาม่าอย่าก้มมันเดินช้า อุ้ยมาม่ามาม่าไปไปไป อุ้ย
วิ่งสิเจ้ากระต่ายน้อยเจ้าไม่ใช่คนเดียวที่มันจะมีอีกมากมายมันจะมีอีกมากมายเหรอ
โอ้
สุดยอดเกมอะไรคะเนี่ย โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอเบรกเพียงเท่านี้นะคะยังไงเราก็ยังติดอยู่ในอพาร์ตเมนต์อยู่นะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะว่าเราจะเอาตัวรอดได้ไหมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอ bye bye เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมนะคะนามิ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ช่วยหนูด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ